ทำวัดนี้สวดมนต์นี้เป็นกรรมฐานเป็นกรรมฐานถ้าเรามีสมาธิ มีสติสวดมนต์ไปก็เกิดปราโมทย์เกิดความสดชื่น ยิ่งถ้อยคำที่เราหมายเราจะเกิดความปราโมทย์ ในความหมายนั้นเกิดปีติเกิดยถาภูตญาณทัศนะรู้เห็นตามที่เราสวดไปครั้งแรกเราก็มาระลึกถึงพระพุทธเจ้ามีสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าท่านมีคุณอะไรคุณ9ประการที่เราสวด พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองถ้าเราพูดไปปากก็พูดใจก็คิดตามใคร่ครวญตามพุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวพระพุทธเจ้า ผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห้วงมหันนบ เหมือนห้วงแห่งมหาสมุทรพระองค์ทรงมีพระมหากรุณา ปาเมตตาปานี ถ้าใจมันเป็นสมาธิ มีสติระลึกตามอยู่เช่นนั้นขนลุกขนพองขึ้นมาต่อมาเราก็มาระลึกถึงคุณพระธรรมธรรมานุสติ พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วไม่ใช่พูดเฉยๆมันไม่น่าจะสงสัยสิ่งที่ท่านบอกท่านสอนมีอย่างเดียวคือเราจะต้องปฏิบัติตามระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนเป็นพี่เลี้ยงมีแล้วมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามจนได้ผลคือพระสงฆ์นี่ระลึกอย่างนี้มันก็เป็น พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติต่อมาอีกเรามาแผ่เมตตาก็ยิ่งเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งเป็นกรรมฐานอีกแบบเมตตาอัปปมัญญากรรมฐานอันนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนที่เราสวดกันเวลาใดยังไม่หลับ ก็ให้แผ่เมตตาอยู่อย่างนั้นไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสมิกธรรมิโทเอตังสติงอทิเถยะพัมมเมตังวิหาลังอิธมหุนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ตลอดเวลาเพียงใดที่ยังไม่หลับไป มีสติอยู่ก็ให้แผ่เมตตา ไปอย่างไม่มีประมาณเช่นนั้นเป็นวิหารธรรมเป็นที่อยู่อาศัยของจิต ให้จิตไปอยู่กับความเมตตาเช่นนั้น ไอ้ที่เราแผ่ไปแผ่ไปเราพูดเนี่ยมันเป็นสมาธินะ มันเป็นกรรมฐาน เพราะนั้นวันนี้ก็เลยพาสวดยาวหน่อยตาม สมบูรณ์แบบเพื่อให้เราจะได้รู้จักคุณค่าของมันทำไมเราจึง ขึ้นต้นด้วยการแผ่เมตตาว่าอหัง สุขิโตโหมิอเวโรโหมิอภยาปัชโชโหมิ อนิโคขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขเถิดขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรขอให้ข้าพเจ้าจงอย่าได้เบียดเบียนผู้ใดความจริงน่าจะแปลอย่างนั้นถ้าแปลอย่างนั้นมันจะเห็นภาพชัดขึ้นในโบราณอาจารย์ท่านแปลมาอย่างนี้เสียแล้วอภยาปโช โหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่ตอนขึ้นต้นเข้าท่า อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข ตรงนี้ขอให้ข้าพเจ้า อีกต่อไป อเวโรโหมิ ทำไมไม่ขยายความว่าขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร กับผู้ใด เพื่อจะสกัดกั้นเวรในจิตในใจที่ไปโกรธคนนั้นชังคนนี้ สาธุแม่ มันเป็นจังสันจังสีได้แม่จังสีนะ เราทำไมไม่ขยาย อัพยาปัชโฌโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งผู้ใด แต่เราก็เลยมาแปลว่าอย่าได้มีเวร อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มันก็เลยมองไปเหมือนกับไปมองฝ่ายอื่น จริงๆแล้วการเริ่มต้นแผ่เมตตามามองที่ตัวเรา เราเองก็ปรารถนาความสุข เราเองก็ไม่ควรจะมีเวรกับใคร เพราะใครก็ไม่ปรารถนาเวร เราเองก็ไม่ควรจะเบียดเบียนผู้ใด เพราะใครก็ไม่ต้องการให้เกิดการเบียดเบียน นี่ต้องมองมาที่ตัวเราก่อน เรียกว่าเห็นอกเรา แล้วก็เห็นอกเขา